สวัสดีครับ สวัสดีช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางหม่องเก็บของของโกดังเก็บเหล็ก เก็บเวทีนะครับผม ตรงที่คอนวอยอยู่นะครับพี่น้อง ก็จะอยู่ออกฮั้วออกมานะครับผม อันนี้คือบรรยากาศนะครับนี่พี่น้อง อันนี้ทางไปนานะครับผม เราก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้โกดังของเฮานะครับพี่น้อง อันนี้หม่องนี้บอสสิให้นักดนตรีอยู่หม่องนี้นะครับผม อันนี้คือโกดังเรา เราเก็บของนะครับ โกดังเฮาเก็บของนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้กำลังซ่อมงานอยู่นะครับ กำลังซ่อมงานอยู่นะครับพี่น้อง นี่ อันนี้โกดังใหญ่มากเลยนะครับ โกดังใหญ่แฮงอีหลีพี่น้อง นี่นะครับ โกดังใหญ่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือโกดังของเรานะครับผม รถเฮาก็สิจอดอยู่ทางนี้เบิดเลย นี่แหละครับพี่น้อง รถเฮาก็จอดอยู่จั่งซี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อันนั้นคือส่วนของโกดังเก็บของนะครับ แล้วก็คอนวอย นักดนตรีจะอยู่โซนนั้นนะครับผม บ่ทันได้เรียบร้อยดีพี่น้อง ต่างๆ แต่ละหม่องแต่ละนี่นะครับผม เรายังไม่เรียบร้อยปานใดนะครับผม เคลียร์ทุกอย่างแล้วล่ะ <laughs> นะครับ นี่ มันก็สิอยู่โดมใหญ่นะพี่น้อง โดมใหญ่แล้วบัดนี้มันก็สิอยู่พุ้น ตรงนั้นนะครับ อันนั้นคือโกดังของเรานะครับ โกดังใหม่นะครับ โกดังเก็บของทุกสิ่งทุกอย่าง เหล็กอยู่หั้นเบิดนะครับพี่น้อง ตรงนั้นเลยนะครับ กะอยู่ในโซนเบิดบ้านพักแล้วครับผม อยู่ในโซนเดียวกันรอบบ้านพักเลยนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศนะครับ ฝั่งพุ้นก็ห้องชุดนะครับ กำลังทำงานกันเลย เร่งงานกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ห้องทำงานของต้อยนะครับผม ห้องทำงานของต้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม